อ่ะโอเค โอเค เมื่อกี้เนี่ยเราเรียนในเรื่องของตัว slack ไปแล้ว หาสายงานวิกฤตได้แล้ว ทีนี้เราจะเอาสายงานวิกฤตเนี่ยค่ะ เอามาหานะคะ ค่าความแปรปรวนนะคะ กับเวลาเฉลี่ย ทีนี้ตัวเนี้ยตัว s กำลังสองนะคะ ตัว s กำลังสองตัวเนี้ยมันคือค่าความแปรปรวนเนาะ คือค่าความแปรปรวนช่องนี้ไง จำได้ไหม คืออีช่องนี้ ใช่ไหมคะ อันนี้คือความแปรปรวนของแต่ละกิจกรรม ดังนั้นตัวที่เราจะเอามาคิดตรงนี้เราจะเลือกแต่กิจกรรมของสายงานวิกฤต ไม่เลือกตัวอื่นนะ ไม่เลือกตัวอื่นนะ เอามาแต่กิจกรรมที่เป็นสายงานวิกฤต ดังนั้นเมื่อกี้ที่พวกเราบอกอาจารย์อะกิจกรรมของสายงานวิกฤตคืออะไรนะ A E H I J ใช่ไหม เราก็เอามาแต่ E A E H I J นะคะ อันนี้คือตัว S กำลังสองของสายงานวิกฤตทั้งหมด รวมกันแล้ว 2.72 2.72 เนี่ยคือ S กำลังสองนะ 2.72 เนี่ยคือ S กำลังสองนะคะ ดังนั้นถ้าเราอยากหา S เดียว เราก็เอาไปถอด square root เราก็จะได้ S เดียวเท่ากับ 1.65 ไอตัว S เดียวเนี่ย เราเรียกรวมๆก็คือ VC นะคะ คือตัวแปร VC โอเคไหม เราได้ค่า S ความแปรปรวนตัวนี้แล้วเนาะทีนี้ ถ้าสมมุติเมื่อกี้สายงานวิกฤตใช้เวลาเท่าไหร่นะ สายงานวิกฤตใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่
22 22
22 22 22แล้วถ้าอาจารย์ถามว่าเป็นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะเป็นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ ที่โครงการนี้จะแล้วเสร็จที่ 20 สัปดาห์ อาจารย์อยากถามความเป็นไปได้ ถามความเป็นไปได้เวลาตอบต้องตอบเป็นตัวเลขหรือเป็นเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ ดังนั้นมันก็เลยจะมีสูตรเข้ามาเราเรียกสูตรตัวนี้ว่าเป็นสูตรทางด้านสถิติ โปรดจงรับความรู้ตรงนี้ไป
โอ้
นะคะ เมื่อกี้เราพูดถึง S ใช่ไหม S ของเราหรือ VC ของเรานะคะ มันคือค่าความแปรปรวนของเวลานั่นเอง เราได้ออกมาเป็น 1.65 ตัวนี้มาจากสายงานวิกฤตนะคะ TC เวลาของสายงานวิกฤตนะคะ ทีนี้เราอยากทราบว่า 20 วันมีโอกาสที่จะเสร็จกี่เปอร์เซ็นต์ เราจะหาจากสูตรนี้ก็คือ Z เท่ากับ x ลบ TC หารด้วย root VC เอาแค่นี้ก่อน นะคะ ทีนี้ x ตัวนี้ก็คือ x ตัวนี้คือเวลาที่เราอยากทราบว่ามันจะเสร็จกี่เปอร์เซ็นต์นั่นน่ะคือเวลาที่เราอยากให้มันเสร็จ x ตัวนี้คือเวลาที่เราอยากให้มันเสร็จ อยากให้มันแล้วเสร็จนะคะ TC คือเวลาเฉลี่ยTC คือเวลาเฉลี่ย ส่วน VC ตรงนี้ก็คือ ค่าความแปรปรวน
TC
โอเค ดังนั้นเราแทนค่าไป อันดับแรกต้องไปหาค่า z ก่อนเนาะ step แรกเราจะไปหาค่า z ก่อน x เราอยากทราบว่าถ้างานอ่ะ อยากให้งานเสร็จ 20 วันอ่ะ มันจะมีโอกาสเกิดขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ละใช่ไหมคะ ดังนั้น x เราคือ 20 ลบด้วย TC TC ของเราเมื่อกี้รวมเวลาแล้วอ่ะมันคือ 19 วัน นะคะ ส่วนตัวเนี้ย root ตัวเนี้ยเป็น root ของ VC VC เราคือ 1.65 นะคะ ดังนั้นเราได้ค่า z เป็น 0.778 เอ้ย เดี๋ยว z เรา เดี๋ยวนะ ไอ้ตรงเนี้ยเราได้คำตอบเท่าไหร่ ลองกดเครื่องคิดเลขให้อาจารย์หน่อย
ครับ
20 ลบ 19 หารด้วย root 1.65 ได้เท่าไหร่
ได้เท่าด้านบนครับ 0.778
0.778 ใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้ยังไม่ใช่คำตอบ ต้องไปหาจาก ตารางค่า z ก่อน จะสอนตารางค่า z ต่อ
ตาราง